นี่ครับพัดลม มันคอหัก ซ่อมยังไงดี เรามาดูกันนะครับ แต่ตอนนี้ปิดอยู่ถอดปลั๊กแล้วนะครับ มาดูสินี่เห็นไหม เนี่ยพัดลมมัน เหมือนกันมันจะเอียงเอียงยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องถอดออกมาดู แต่ก่อนอื่น เห็นไหมปลั๊กเนี่ยเราถอดไว้แล้วนะครับ เราก็ต้องแกะ ไอ้หน้ากากมันออกมาก่อน หน้ากากแกะตรงไหน นี่ ดูเดี๋ยวแงะให้ดู นี่มันจะมีคลิปล็อกอยู่ตรงนี้นิดนึง พัดลมฮาตารินะ งัดมันออกมานี่ ออกแล้ว แล้วก็ดึง หน้ากากมันออกมา เราเก็บไว้ก่อน แล้วก็หมุน อันนี้มันจะเป็น บิดออกธรรมดา แล้วก็ดึงใบพัดออก แล้วก็จะมีเกลียวอีกอันหนึ่งซ้อนอีกอัน นี่ อันนี้มันจะเป็นตัวล็อก ตัวตะแกรงข้างหลังนี่เอาไว้ เอาออกไปเลย นะฮะ นี่ไหนซูมดูใกล้ๆสิ เห็นไหมตัวหน้ากากตัวเนี้ยมันมีรอยแตกหัก เนี่ยนะมันก็ถอดน็อตออกมามีน็อตอยู่3ตัว ค่อยๆถอดไปทีละตัว2ตัว ตัวที่2ค่อยๆใช้ไขควงตัวเล็กก็ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย แค่3ตัว เราก็ดึงเอา หน้ากาก ออกมาครับ ต่อไปเราก็ มาดูสิ เราต้องไปหาซื้อวันนั้น ไปหาถามเขาที่ร้านอมรก็ เลิกกิจการไปแล้วก็เลยเนี่ยฮะมันแตกตรงเนี้ย ก็เลยเดี๋ยวจะหาซื้อใน Lazada ดู ว่ามีไหม นะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยนะครับที่ Lazada เข้าไปที่แอปของ Lazada นะครับ แล้วก็ดูข้างบนมันจะมีช่องให้กรอก เราก็พิมพ์ค้นหาไปเลย พิมพ์ไปเลย ว่า หน้ากากพัดลมฮาตาริดูที่มีไหม เนี่ยครับข้างบนหน้ากากพัดลม ฮาตาริ เนี่ยขึ้นมาแล้ว นะครับไม่แพงอันหนึ่งแค่42 บาท เราก็ ดำเนินการเลยครับจัดซื้อไปเลยแล้วจะได้เอามาติดตั้งนะครับ วิธีการสั่งซื้อก็คงไม่ได้อธิบายละเอียดนะครับไปศึกษาเอา ก็ได้ของมาแล้วนะครับ จริงๆของได้มาผมก็แกะดูก่อนแล้ว มันก็เลย กล่องมันก็เย็นๆดู เย็นๆไปหน่อยนะ แล้วก็เอามาเทียบดู ปรากฏว่าแม่เป๊ะเลยครับ โรงงานเดียวกันหรือ ของเลียนแบบหรือของแท้ก็ไม่รู้นะ แต่มันใส่ได้พอดีก็เป็นอันใช้ได้ ขันน็อตเข้าไป3ตัว ก็น็อตตัวเดิมนั่นแหละ3ตัว ไม่ต้องไปซื้อน็อตใหม่ ใส่เข้าไปรูเดิมพอดีเป๊ะ พอใส่ ขันน็อตเสร็จแน่นก็เอาหน้ากาก ตะแกรงหลังมาใส่ เอาเกลียวมาหมุนให้แน่น แน่นพอตึงๆนะ เพราะมันเป็นพลาสติกแน่นไปเดี๋ยวมันแตกอีก ทีนี้ต้องซื้อของมาเปลี่ยนอีก แล้วก็เอาใบพัดมาใส่ ใบพัดก็ดูให้ตรงร่องมันจะมีบากอยู่ ข้างหลังเล็งให้แม่นๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วย ตัวล็อกด้านหน้า แล้วก็ใส่ ฝา ตะแกรงด้านหน้า เป็นอันจบสิ้น พัดลมเอาไปเสียบก็ใช้ได้